ฮั้วประมูลล็อกสเปคคุณเคยสงสัยใช่ไหมว่างานรัฐบางงานน่ะทำไมมันแพงและของออกมากากจังทำไมบริษัทรับเหมาเดิมๆเนี่ยแม่งก็ชนะตลอดฮั้วประมูลคือประมาณว่ากำหนดว่าใครจะเป็นผู้ชนะส่วนล็อกสเปคเนี่ยคือประมาณว่าเราจะใช้พลาสติกสีชมพูที่นำเข้าจากเยอรมันซึ่งมีบริษัทบริษัทเดียวที่สามารถทำได้และถ้าทำอย่างนี้ใครผิดมากอย่างแรกเลยเจ้าหน้าที่รัฐผิดแน่นอนโทษจำคุกไม่เกิน10 ปี 2 ก็คือบริษัทเอกชนที่สมรู้ร่วมคิดฮั้วประมูลและล็อกสเปคเกิดขึ้นจริงในกรุงเทพเมื่อปี 2547 มีการสั่งซื้อรถและเรือดับเพลิงเป็นจำนวน 6,600 ล้านบาท ผลปรากฏว่ามีการล็อกสเปคให้ใช้อุปกรณ์ได้แค่บางชิ้น และอุปกรณ์บางชิ้นก็มาไม่ครบทำให้คณะปปชเนี่ยฟ้องข้าราชการหลายคนโดนกันทั้งแถบและศาลตัดสินว่าแม่งผิดจริง และถ้าคุณเป็นประชาชนล่ะคุณจะช่วยได้อย่างไร ถ้าคุณเจอโปรเจกต์ไหนน่าสงสัยเนี่ยคุณสามารถส่งให้คณะปปชหรือ DSI ตรวจสอบได้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยครับว่าโปรเจกต์ไหนที่เพื่อนๆเห็นแล้วคิดว่าโกงแน่ๆ ถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายปรึกษาทนายมากกว่า 600 คนได้ที่ Legardy ขอบคุณครับ